ครับ ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่เคารพ มื้อนี้ก็มาไล่มอง 3 เซนครึ่ง N11 50 ตา ไล่ปลาสร้อย ปลาคุยลามคือเก่าเนาะพี่น้อง ส่วนรอบนี้ก็บ่มีเหยื่อใส่พี่น้อง บ่ได้ใส่ บ่ได้ยามช่วงนี้ บ่ได้ไปหาไส้เดือน บ่ได้ไปหาเหยื่อมาใส่ ก็ตอบคอมเมนต์เอฟซีพี่น้องเฮาที่ถามเข้ามา ใส่มองข้ามคืน ใส่วิธีใด ใส่จั่งใด ใส่ตามปกติเด้อพี่น้องเด้อ คันเป็นห้วยเป็นฮ่อง หรือว่าเป็นลำโดม หรือเป็นลำเซ ลำซีจั่งซี้ เฮาก็ใส่ขวางใส่ตัด หรือใส่รัดบุง แต่ข้อสำคัญมันนั่น คือเฮาต้องอยู่สั่นมันพี่น้อง บ่แม่นว่าใส่ไว้ยามมื้อแลง มื้อเช้าจั่งมายาม บ่แม่นแนวนั้นครับ นั่นคือเป็นวิธีที่โบร่ำโบราณเฮาเฮ็ดกัน ก็คือใส่ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าจั่งมากู้มายามเอา แต่ทีนี้อยากได้ปลาไปซื้อไปขาย มองบ่จำเป็นต้องเป็น 20 30 ตอนดอก แค่มอง 5 ตอนขึ้นไปหา 10 ก็พอแล้วครับพี่น้อง มองเท่าใดเซนก็ซ่าง ข้อสำคัญมันคือ คันเฮาใส่ลงไปนี่ เฮาใส่ไปสุดแล้วเฮายามกลับ หรือว่าเฮาใส่ไปเฮาสั่นกลับ ถ้ามันถืกปลาให้เฮาสั่นเอาปลาก่อน สั่นน่ะหมายความว่ายามกลับหน้ากลับหลังนั่นน่ะพี่น้อง ยามกลับหน้ากลับหลัง คันปลาถืกหลายๆ ถืกเป็นหมู่เป็นหมู่นี่ เฮาก็มีวิธียามอีกอยู่ เดี๋ยวผมก็จั่งสิเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งกันตอนผมใส่ ช่วงนี้ผมบ่ได้ใส่ครับ น้ำยังไหลอยู่ มันเอามองลงบ่ได้ คันเอามองลงก็ต้องเป็นมองอู มองแขนหิน ที่บ่ได้ติดตะกั่วนะพี่น้อง ใส่ขาวตีน สู้ขาวบน ใส่ขาวตีนแล้วเฮาก็เอาหินแขนลง เอิ้นมองอู จั่งใส่ได้ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยหมาน บ่ค่อยถืก มันบ่คือยามช่วงเดือน 5 เดือน 6 เดือน 6 เดือน 7 นี่ได้อยู่แนวนั้น แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ได้ ต้องใส่มองลูก ใส่มองลูกเพื่อให้เฮาได้สั่น เฮาใส่ลงปั๊บนี่ คันปลาแล่น เฮาก็ยามกลับหน้ายามกลับหลัง เอาอยู่หั่นซะก่อน จนปลาเซาถืก เฮาจั่งไปใส่ตอนใหม่ ใส่เรียงขึ้นไป ได้หกเจ็ดตอนหรือว่าห้าตอนแล้ว เฮาก็ยามกลับมา ยามกลับมา คันตอนใดถืก เฮาก็เอากลับหน้ากลับหลังอยู่ตอนนั้น บาดนี้คันมันบ่ถืกช่วงยามมื้อแลง ตอนบ่ทันมืดนี่บ่ทันถืก เฮาประมาณ 3 ทุ่ม เฮาก็ไปยามอีกเทื่อหนึ่ง ไปยามไปสั่นมองให้มันใสนะพี่น้อง มองบ่ให้มันเปือ ถ้ามันแล่นช่วงนั้น เฮาก็ยามกลับหน้ากลับหลังเอาอยู่ช่วงนั้น ยามจนปลาเซาถืก นั่นคือวิธีการหาปลาขาย ใส่มองเอาปลาขาย ก็สิได้ปลาครับ เพราะว่าถ้าเฮาใส่ดักไว้เลย มองมันตึง มันเข่ง ปลามันฉลาดซุมื้อ บ่คือแต่สมัยก่อน ปลามาซูนมาตำมันก็หยุด มันก็ถอย มันก็ลอยหนี ถ้าเฮาสั่นอยู่เลยนี่ ช่วงลูกมันลง เนื้อมองยังฟูน้ำอยู่ ปลาแล่นมาซนมันก็สิห่อเลย มันก็สิถืก แล้วอีกอย่างหนึ่งมองมันก็ใส แล้วมองมันบ่ตึงบ่เข่ง นั่นคือวิธีมันเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับ จากนี้ผมก็สิไล่มองครับพี่น้อง ไล่ปลาใส่มอง เห็นปลาบ่อนจอกๆแจ๊กๆแน่วางนี่ ปลาสร้อย ก็จักสิถืกสิได้จั่งใดล่ะ ก็จั่งมาลุ้นมาเบิ่งกันครับพี่น้อง จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมก็สิใส่ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันอยู่ดอกพุ้นละ ช่วงกลางๆเดือนหน้า กลางๆเดือนธันวา เพราะว่าแถวผมมันก็ใส่แนวนั้น ช่วงนี้ใส่บ่ได้ครับพี่น้อง น้ำยังไหลอยู่ ใส่ก็มองปลิว มองบ่ลง มันก็บ่ถืกปลา เพราะมันเป็นน้ำไหลครับ บ่แม่นน้ำแก่ง ถ้าเป็นน้ำอ่าวกว้างๆ เป็นแก่งกว้างๆ เฮาก็ใส่สามสี่ตอน ผึ้งไปสักหลัก หลักไม้ไผ่สักไว้แล้วเฮาก็ผูก แล้วเฮาก็ยาม เฮ็ดคือกันแหละครับ ก็ใส่มองตอนเดียว ยามกับหน้ากับหลัง แขนทุ่นแขนปอม ใส่ฟองน้ำหรือว่ากวดโคกแขน อันนี้ปลาบ่ขึ้นหาดเป็นแปลนพี่น้อง มันเหมือนเลาะป่าหนามไม้ยลาบ เลาะฝั่งโคกๆแนวนี้ ยากอยู่ บ่เท่าไหร่ล่ะ เพราะปลาบ่ขึ้นฝั่ง หลักบ่ติงเลยพี่น้อง หลักมองบ่ติงพอนี่ ปลาหกหลาย ปลาบ่ออกบ่จักพี่น้อง ปลาบ่แล่น ปลาบ่ออก ตามธรรมดา ถ้าปลาแล่นปลาออก เฮาไล่ส่ำนี้มัน หลักมองเฮาติงยกๆ อ่ะ ยามเบิ่งพี่น้อง ผมกางมองไล่ ผมกางตามปกติตามธรรมดาครับ ผูกจากฝั่งไป กางออกไปเลาะฝั่ง ก็ไปจดเข้าฝั่งคือกันกับเฮาผูก ปลายมองเฮาก็สิไปจดฝั่งนั่น จดฝั่งที่มองสุด บ่มีพิถีพิถันหยังดอกพี่น้อง บ่ได้มีหยังเป็นพิเศษช่วงนี้ ยังไล่ยังหาเป็นตามปกติ มันมีปลาขึ้นปลาอยู่แถวบริเวณเฮาไล่มันก็ได้ ถ้ามันบ่อยู่มันก็บ่ได้พี่น้อง มื้อนี้ตามที่ขี่เรือมาก็บ่เห็นปลาบ่อนนำเลาะฝั่งนำหาดนำหยังเป็นแปลนเลย บ่มี เงียบกริบเลย ตัดสกางน้อยๆ พี่น้อง ตัดกะมัง บ่เห็นปลาสร้อยสามโต ปลาสร้อย ปลาขาวลูกเงี้ยว มันยังฮกอยู่พี่น้อง มันบ่ทันแปน น้ำบ่ทันลง ผมก็เลยบ่ได้ใส่มองใหม่ เพราะว่าเฮากางโคมใหม่โคมเหอะไป ถ้าใส่มองใหม่ก็มองขาดเบิดพี่น้อง เสียดาย ก็เลยจำเป็นต้องใส่มองเก่าก่อน มองขาดก่อน น้ำลดลง เฮากางอยู่เป็นแปนอยู่นำหาดนำหยังจั่งซี้ เฮาต้องใส่มองใหม่ มันของ เฮาก็ลงหมดเอา ลงปลด ถือห่างๆ ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ปลาบ่เป็นหมู่ ปลาแล่นกระจายทั่วไป อย่าลืมว่าถ้าปลาบ่บ้อนบ่ขึ้น ไล่มองบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องไปซอมจนขี่พายไปเรื่อยๆ จนไปเห็นว่าปลามันบ้อนอยู่เลาะฝั่งนั้น หม่องใดบ้อนหลายๆ ก็คือเฮากางอ้อมไว้ เฮาก็ไล่ ก็สิได้ปลาไปซื้อไปขายพี่น้อง ถ้าบ่มีปลาบ้อนนี่เสี่ยง ได้กับบ่ได้ 50-50 ได้ก็บ่ได้บ่หลาย สิเอาบาทละโลก็ยาก เห็นบ่อนแหน่ห่างๆ ก็ถือห่างๆ ไป ก็ถือไปเรื่อยๆ ครับ บ่ได้ปลด ถ้ามื้อใดปลาเข้าหมู่ บ่อนหลายๆ อยู่ตามหาดตามเวินเนาะ เฮากางอ้อมไว้ กางรัดไว้จักสองผักสองตอน มันก็สิได้ปลาหลายครับ แนวนั้น ถือเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นปุ่มเป็นปุ่ม ผมมาอยู่แม่น้ำทางจังหวัดอื่นเพิ่นนั่น ผมว่าปลาหลายพี่น้อง ตามที่ผมเบิ่งคลิป เพิ่นลงยูทูบ ลงคลิป อยู่ช่องของเพิ่น แต่ว่าผมเบิ่งเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่น ก็รู้สึกว่าสิเดิมๆ อยู่ครับ เป็นใส่จั่น เป็นใส่มอง ใส่เอ็นใหญ่ๆ ใส่ความทนของตาข่าย มันก็สิบ่หมานปานใดดอกพี่น้อง คันเฮาเอาความทน เฮาต้องเอาความพลิ้วความอ่อน เอาง่ายๆ ว่าเอ็น 11 เขาสิใส่เอ็น 14 12 15 เฮาใส่เอ็น 11 จั่งซี้เนาะพี่น้อง มันก็สิขาดไว แต่ว่ามันก็หมาน มันสิติด มันสิพันไวกว่ากัน เฮาใส่ 50 ตา เฮาก็ใส่ 100 ตาไปจั่งซี้ เฮ็ดที่แตกต่างหมู่ มันก็ได้กว่าหมู่เนาะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดคือหมู่ มันก็ได้ส่ำหมู่ เฮ็ดให้มันแตกต่างเขาออกไป ปลากระสูบพี่น้อง ปลากระสูบถืกย้อนมันพัน นะครับ ปลากระสูบ ผมเอิ้นปลาอีขัวครับ อันหลามเป็นปลามอง 6 เซน 7 เซน แต่มันมาค่ะ 3 เซนครึ่ง เนื้อมันหลาย มันพัน ของใหม่มันก็ดึงครับพี่น้อง มันบ่เสียดายดอก มองมันขาดมันเก่าอยู่แล้ว มันลงกะหนาว มีผู้ถามมาว่า อากาศหนาว อากาศเย็นบ่ ว่าซั่น โอ้ย หนาวเด้อพี่น้องเด้อ ผมใส่เสื้อกันหนาวมา ผมก็แก้จงมาลงน้ำ พี่น้องเบิ่งคลิปผมพยายามเบิ่งให้มันสุดให้มันละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีเวลาเราก็เปิดเบิ่ง เราก็เบิ่งให้ทุกขั้นตอนทุก จนผมยามนี่ก็เอาจนสุดพุ้นล่ะ เพราะว่าผมสิเว้าอยู่ในคลิปนี้ วิธีการไล่ วิธีการใส่ วิธีการหาปลา ในส่วนต่างๆ ผมก็สิเว้าอยู่นี่ล่ะ อยู่หม่องใดหม่องหนึ่งนั่นล่ะ เพราะว่าลางคนผมเห็นภาพผมก็เว้าไปนำ แต่ผมบ่เห็นภาพ ผมก็เว้าบ่เป็น บ่ได้เว้าให้พี่น้องเราฟังกัน ผมเว้าเอาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่ผมหา ผมใส่ ผมไล่อยู่ คันเฮาเบิ่งแล้วเลื่อนข้าม เลื่อนข้ามไปเรื่อยๆ อันหม่องที่ผมเว้าในการเทคนิคการหา ก็สิข้ามไป พี่น้องเฮาก็สิบ่เห็น ก็สิบ่ได้ฟังผมเว้า นั่นคือวิธีการเบิ่งบ่ละเอียด มีเวลาก็จั่งเบิ่งพี่น้อง ยามมื้อแลงก่อนนอน จั่งเปิดเบิ่ง เบิ่งให้จบ หม่องใดสงสัยก็เลื่อนกลับไปเบิ่งฟังใหม่ หม่องใดเฮาสงสัย ปลาปีนี้รู้สึกว่าสิตัวใหญ่ตัวงามอยู่พี่น้อง ถ้าผมเฮ็ดมองอีกผมก็สิเฮ็ด 4 เซนบัดนี้ เฮ็ด 4 เซน เฮ็ด 4 เซนครึ่ง เพราะว่ารู้สึกว่าปลาสิบ่สุบหลาย จริงๆ แล้วปลาถืกหลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นมองถี่ มอง 3 เซนครึ่ง เราก็สิได้แต่ตัวมันห่อกับตัวที่มันสุบ ตัวที่ใหญ่ๆ มันก็สิบ่ได้ มันก็สิกลับ ผมยามขึ้นมาสังเกตว่าปลาหลบออกก็มี หลุดออก เพราะว่าปลามันบ่สุบ ปลาตัวนี้ก็มอง เพราะมันบ่ห่อมันก็บ่อยู่ นี่ครับ แนมเห็นเลยว่าหลุดออกไป ถอนออกไป นี่มามันเกาะหูมันครับพี่น้อง มันบ่สุบหัวมัน แสดงว่าตัวที่มาตำบ่สุบ แล่นกลับหนี ถอยหนีหลาย นะครับ ตัวใหญ่มันคะเนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้อง หลุดไป ตัวนั้นแต่ตัวมันห่อมันสุบครับ ตัวที่มันบ่สุบ เฮาดึงออกมามันเกาะหูซื่อๆ มันหลุดออก นะครับ ตัวนี้เกาะแต่เกครับ ตัวมองขาดมันเกาะเกมัน ลมมาแล้วพี่น้อง เราจะได้อีกสักบาท 2 บาท เพราะว่ามันบ่ได้ปลา ลมมาก่อน มองตอนหนึ่งสุดแล้วพี่น้อง ครับ คันเห็นบ่อนแน่ครับ จังซี่ครับ ที่กายมานั่น คันแม่นว่ากางมองไล่มันก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าปลามันบ่ขึ้น ปลาบ่ขึ้น ปลาบ่เห็นบ่อน หม่องที่ผมเคยได้เป็นปุ่มเป็นหยังนั่น ถืกได้หลายนั่นก็บ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีปลาบ่อน ปลาบ่บ่อนก็คือปลาบ่ขึ้น พอปลาบ่ขึ้น บ่มีปลาแล้ว เฮาได้มันก็บ่ได้ นี่ครับ น่าสิได้อยู่ประมาณจัก 2 โลพี่น้อง บาทนี่ประมาณ 2 โล ตามปกติมันบ่ต่ำกว่า 3 โลหรอก ถ้ากางสองตอนก็สิได้เป็น 6 โล 7 โล ในคลิปที่แล้วนี่ได้ปลา 7 โล 8 พี่น้อง สั่งขาย น้องนุ่งเพิ่นมาเอานำ ก็ได้คิดนำเพิ่น 3 โล 100 ปลาสร้อย ส่วนปลากุลามก็โลละ 50-60 บาท คนกันเอง เพิ่นขายตลาดแปะนี่ก็โลละ 70-80 บาทเนาะ ปลากุลาม ครับ ก็คือสิขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไล่อีกออกจักบาท 2 บาท ถ้ามันบ่ลมแฮง ถ้าลมแฮงผมก็สิกลับเลย ผมก็สิเลาะๆเล่นนำหมู่นี้เบิ่งปลา ว่าขึ้นแถวใด ถ้าขึ้นบ่เป็นที่พอใจผมก็สิบ่ไล่ ถ้าขึ้นสิหนาๆ สิได้หลายแหน่จั่งสิไล่ ครับ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผู้ที่ติดตามจงอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ทุกคนครับ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีครับ สุขๆ หมานๆ หาอยู่หากินก็ดี ทำงานก็ร่ำๆ รวยๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ